โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ก็มาอยู่ช่อง Kim and Steve นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น FC Mobile โดยภารกิจพันปีก็คือไต่ rank ให้ถึง rank ล้าน ถ้าผม ไม่ใช่ถ้าผมดิ ยังไงผมก็ต้องทำให้ได้ มาและนี่คือทีมที่ผมจะเอาไป สู้คู่แข่งก็จะมี ประมาณนี้ ส่วนตัวสำรองก็มีประมาณนี้ ที่ไม่เอาเข้าเพิ่มนี่เดี๋ยว OVR มันลด โอเค งั้น เดี๋ยวไปดูนี้ก่อนดีกว่า นี่จะเป็นพวกบทบาทอะไรอย่างนี้ กัปตันไม่รู้เป็นมาติเนสได้ไง ถ้า skill ก็มีประมาณนี้ นี่โอเค งั้นไปดูในเกมเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือทีมของเขามีเบนเซม่ากาก้า มี โอ้โห ไม่ทัน แต่มันไม่ได้ดูประตูเลย ไม่ได้ดูประตูเขา ส่วนเมสซี่ผมนี่ ตอนแรกใช้ดิมาเรียเนาะ แต่ว่าเห็นว่าเมสซี่มัน OVR เพิ่มขึ้น เลยใช้เมสซี่เลย ซึ่งตอนต้นเกมก็ไม่มีอะไรมาก จนกระทั่ง ถึงช็อตนี้นะฮะ อุ๊ย ไป fake shot ก่อนหนึ่งที ปัดโค้ง เรียบร้อย ประตูแรกมาแล้วฮะ มาจากซิโก้กิตศักดิ์เสนาเมือง โดยการ fake shot มาแล้วก็ปั่นด้วยซ้าย แต่ก็ยังไม่เข้าสามเหลี่ยมเนาะ ผม ขึ้น rank ให้ได้ก่อนที่มันรี อุ๊ย เอ้า ผมจะ fake shot เอ้า เมสซี่ยิงเลยนี่หว่า อันเนี้ย ว่าจะ fake shot เมสซี่อันนี้ยิงเลย ตูเล่ไม่ถึงอ่ะ โอเคสกัดได้อยู่ ปาดไป อุ้ย ยังไม่แรงพอ ปาดกลับมา อุ้ยเมสซี่อะไรล่ะ จะปาดให้ตูเล่โอ้โห อันนี้จะปาดขึ้นหน้าอย่างเดียวเลย สงสัยโค้ชจัดมาดี โค้ชนี่ดูจากทรงนี้น่าจะดีสุดๆเลย อุ้ย ตูเล่ปัดระยะนี้เลย เรื่องทำประตูนี่ใช้ได้อยู่ ตูเล่เนี่ย โดยความที่ว่าเขาต่อให้เขาไม่ถนัดข้างซ้ายแต่เรายัง ไงเราก็ต้องทำให้เขายิงให้ได้อะช็อตเนี้ย เหมือนผมจะลืมปรับเขานะว่าให้เขาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเจอราร์ด จริงๆอ่ะถ้าจะปรับเป็นงี้ก็ได้นะเพราะว่าไอ้ซิโก้ถนัด2เลย แต่ไม่เอาเพราะว่า ซิโก้ไม่น่าไปเล่นฝั่งนั้นด้วย เราให้เขาเล่นตำแหน่งที่ถนัดดีกว่ามันจะได้ ต่อเกมได้เล่นง่ายๆขึ้น นี่มันช็อตนี้และ เมสซี่โอ้โหเมสซี่โดน 4-5 ตัว ส่งก่อนเอายี่โดนสกัดก่อนสวยแล้ว โดนสกัดได้ไงวะน่ะยังไม่เห็นท้ายังโดนเลย เอาดิส่งดิ บอกแล้ว ส่ง อุ๊ย เอาปาดไปดิ โอ้โหยังไม่ได้อุ๊ย ยังได้อยู่ปาดส่งมาฟิลโฟเดนปั่นโค้ง นี่เห็นดีจีไอยังเซฟอยู่ เปิดมาที่ โอเค เรียบร้อยนอนตายเลย3 ประตู เอาไม่ให้ดูเลย นิ้วก็นั่นไปลั่นซะงั้น คนนี้โดนมาแล้วโอเคงั้นไปดูแมตช์2เลย โอ้โหทีมเขาที่ฟูโอ้โหเกือบฟู TOTY ขาดอยู่เมื่อกี้นี้เหมือนจะเป็นโจต้าเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทัน โอ้ยอันนี้ฟูแบบ TOTY เกือบฟูอ่ะ มีโจต้าตัวเดียวหลงพวก โหแล้วดู เขาฟู TOTY แต่ผมไม่ได้ดูว่าฟูอันไหน อุ้ยปั่นโค้ง เฮ้ยเข้าเฉย เอาดี เมื่อกี้ อันนี้เลี้ยงมาปุ๊บ ซัดซ้ายตอนแรกผมคิดว่าเขาจะซัดขวา แต่ก็เข้า เหมือนเขาจะเป็นฟู TOTY เก่าหรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นเก่าหรือใหม่ แต่ถ้าดูนี่น่าจะเก่านะเนี่ยเพราะว่าถ้าใหม่จริงๆผมไม่น่าจับมาเจอ ซึ่งหลังจากครึ่งหลังก็ไม่มีอะไรจนกระทั่ง ถึงช็อตนี้มันติดดอกเมาดีๆเนาะ ปีปัปเป้ เอ็มปัปเป้เหรอ โอ้โหกรรมจารย์ฟาวดิ ฮะ ผมทำอะไรผิดอ่ะเฮ้ย กรรมการ VR ดิจาน ดูดีๆใครโดนกระแทกอ่ะ เฮ้ยกรรมการ VR ช็อตเมื่อกี้นี้ดิช็อตอันนั้นน่ะ เอาโหหลุดเรียบร้อย ไม่อยากเอาประตูมาตัดเลย ผมว่าช็อตนี้น่าจะเปิดได้อยู่นะ เปิดให้เมสซี่อะดิ ผมหลอก หลอกไง ตูเล่ สับ ส่งก่อน โอ้ยมันส่งไม่ผ่านหรอก ฝั่งเขานี่หนาแน่น อุ๊ย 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 ปีเตอร์เชคเหรอ ไม่บอกกันตั้งแต่แรก โอ้โห แล้วเขานี่รับหนาเนาะ งง โอ้ฝั่งเขารับหนาเกิน ไม่ได้ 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 โอ้โห รับกันเนาะ รับหนาเกิน กรรมการ VR ช็อตนั้นไม่หน่อย โอ้โห ช็อตได้เปรียบอะ เฮ้ย จนแพ้อะ เพราะช็อตนั้นช็อตเดียว จริงๆช็อตนั้นผมต้องได้ฟรีคิกดิ อันนี้เขาได้ฟรีคิกเฉย โอ้โห กรรมการ อะไรวะน่ะ โคตรแย่อะ โอ้โห VR มีก็ไม่เช็คเลย ไม่อยากกดหยุดคลิปเลย โอ้โห เหมือนแบบ เอ้ย เดี๋ยวลืมดู เอ้ย ช่างมันเถอะ ไม่อยากดูทีมกระจอกเลย แม่ง กรรมการไม่ดูอะไรเลยอะ กรรมการไม่ดูอะไรเลย อยู่ดีๆเขากระแทกผมอะ เฮ้ย แล้วเขาได้ฟาวล์เฉย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เมสซี่ของผมเนี่ยมันจะไปเบียดสู้เขาได้เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ไหนดูทีมเขาสิ ทำไมมีอินเนต้าตัวเดียว แปลกเว้ย หลังเขาเนี่ย เมื่อกี้ไม่ใช่แล้ว เริ่มร้อนแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ย ได้อยู่ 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 ตูเล็บ เอ้า เซฟ ตัวสูงเกิน เช็ค และโดนสวน ยังไม่สวนหรอก ปาดไปดิ โอ้ มันจะคุมตัวไหนกันแน่ใน FIFA เอา เมสซี่ เออ เอา เอ้ย ได้อยู่ เอา เออ เอา <laughs> พูดอยู่สองคำเนี่ย เอาดิ อุ๊ย เหมือนเขาจะเล่น จะเปิดเหรอ เหมือนเขาจะพยายามเลี้ยงตัดเข้าใน จริงด้วย อุ๊ย นี่ไง มาตีนี้ผมก็ไม่แพ้เช็คหรอก โอ้ เข้านะเนี่ย ไป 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 เนต้าวิ่งไม่ทัน วิ่งละ วิ่งละ เรียบร้อย ประตูที่1มาแล้ว เมื่อกี้ผม ตัดสินใจยิงทัน จริงๆผมว่าตอนนั้นอ่ะผมมันจะยิงตั้งแต่นอกกรอบแล้วแต่ว่ามันยิงไม่ได้เพราะว่าโดนเมื่อกี้โดนเสียบ เขาน่าจะหาช่องเหมือนเดิมเนาะงั้นเราสกัดเลย โอ้โห แล้วเข้าทางอีกอุ๊ยได้อยู่ โอเคกลับก่อน เอ้าเสียบอลตรงนี้เฉย กองหลังเล่นแปลกๆอะสปายปะเนี่ย มาเสียบอลตรงนี้เฉย หลังไม่มีความทนทานเลย เอ้าตูนสกัด มีน้อยคนนะที่จะเปิดจากมุมนั้นน่ะ แต่ก็มีเขาคนเดียวเนี่ยที่จะเปิดเนี่ย ไปโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน แล้วกรรมการก็จะเป่าช็อตนี้แหละไม่รู้เป็นไร ปาดกลับมาเมสซี่ไปละโอ้โหไม่ผ่าน หลังเขาก็เหนียวเนาะเหนียวแน่นแน่นเหนียวเนาะ ดูจากทรงนี้น่าจะแม็กไวเย่ โอ้โห กดดันจัด อุ๊ยสุเรียบร้อยมันออกก็ดีจะรออะไรผมลืมว่าตัวนี้มันถนัดขวา จะสวยซะแล้วก็ลืมไปว่ามันถนัดขวา แต่ทำไมเขาใช้ปีเตอร์เชคกันเอ่ยเนี่ย ก็ออกเขาสิ จะกดดันให้ผมตีออกเหรอ เฮ้ย โฟเดนหมุน กระดก อ๋อไม่กระดกอะ หมุนเฉย ดับทัด แล้วจะดับประทัดอะไรตอนนี้สับขาหลอกปั่นโค้งไม่เข้า เฮ้ยเข้าเฉย77 โฟเดนเลี้ยงมาจากอินเดีย โอ้โห แล้วดูมันเลี้ยงจริงๆผมไม่อยากจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเข้านะแต่มันเข้าเฉย ตั้งแต่ไอตอนที่ผมไออะไรกดกระดกจะเรนโบว์ ตอนแรกผมคิดว่าจะพลาดตั้งแต่เรนโบว์แล้วแต่ว่าฟิลโฟเดนมัน คือแบบทีมเขาไม่ก็ไม่ทันตั้งตัวจริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าเรนโบว์ก็น่าจะพลาดอ่ะ มัวแต่ดูเมสซี่ ผมมัวแต่ดูเมสซี่จนลืมดู ตูเล่ ตูเล่ โอเค ว่าจะเปิดให้เมสซี่ อุ๊ย เล่นกับเมสซี่แรงขนาดนี้เลยเหรอ ปัดโค้งระยะนี้เลยเมสซี่ โอเค ไม่เข้าอยู่แล้ว อันนี้ถ่วงเวลาเฉย มันเป็นการถ่วงเวลาที่แบบ กวนจัดเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามไหม ผมกดยกนิ้วให้เลย ผมยกนิ้วให้เลยนะ ถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย เรียบร้อย จบ 2-0 ฮะ น่าจะขึ้น World Class แล้วมั้ง ขึ้นยังเอ่ย โอเค ขึ้นแล้วเรียบร้อย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไลค์ Subscribe แชร์มาให้ผมกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อ ที่ผมไม่ทำต่อไอ้ EP 4 กว่าจะทำได้ เพราะว่าผมมีกำลังใจ เพิ่งมีกำลังใจตอนนี้ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว